ขอบเขตของงาน support นะคะ เราช่วยลูกค้าในด้านใดบ้าง นะคะ ข้อที่1นะคะ ให้แนะนำ trick และเทคนิคต่างๆนะคะ ข้อที่2นะคะ ในกรณีที่เกิด bug นะคะ ของระบบ SunSystems หรือ Vision นะคะ เราจะหาวิธีการแก้ปัญหาร่วมกับ Infor นะคะ โดย Infor นะคะจะออกมาเป็น patch ต่างๆนะคะ ในการแก้ปัญหานะคะ ในกรณีที่เกิดปัญหา User ใช้งานไม่ได้นะคะ หรือเกิดเหตุฉุกเฉินบางประการนะคะ แนะนำให้แก้เราจะแนะนำการแก้ปัญหาข้อผิดพลาดต่างๆนะคะ จนกว่าลูกค้าสามารถใช้งานได้ค่ะ ทางเราขอแจ้งให้ลูกค้าทราบว่านะคะ ตอนนี้แผนก Support นะคะ เราใช้ระบบ Support นะคะ โดยการนำระบบ Support on Cloud มาใช้งานนะคะ เราเริ่มใช้งานตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วค่ะ ถามว่าลูกค้าจะได้ประโยชน์อะไรกับระบบนี้บ้างนะคะ เมื่อลูกค้าส่ง create ticket กลับมาเข้ามาส่งอีเมลเข้ามาที่อีเมล support นะคะ ระบบ on cloud ของเรานะคะ ก็จะ create ticket นะคะ และส่งรหัส ticket กลับไปให้ลูกค้านะคะ ตามอีเมลที่ลูกค้าแจ้งกลับมา อย่างเช่น อันนี้นะคะ เป็น test เนาะก็คือส่งมาว่ามีการ test แล้วก็จะ create ticket ว่า 2021 นะคะ ก็คือปีแล้วก็ตามด้วยเลขที่ running ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เมื่อลูกค้าได้รับลูกค้าจะได้รับหน้าประมาณนี้นะคะ ว่าได้ ticket เบอร์อะไรนะคะ ในส่วนของหน้า support นะคะ ใน ticket จะมี คำว่า priority นะคะ คือลำดับความเร่งด่วนในการแก้ปัญหานะคะ รวมทั้ง status นะคะ โดยทั่วไปนะคะ ระบบจะ set up priority เท่ากับ low นะคะ status เท่ากับ open นะคะ ในกรณีที่แก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะเปลี่ยนเป็น close หรือ resolve นะคะ ทางระบบจะส่งอีเมลไปให้ลูกค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้าช่วย ให้คะแนนความพึงพอใจในการ support ครั้งนี้นะคะรบกวนลูกค้านะคะ กดกลับมาให้ทางเราด้วยนะคะ เพื่อเราจะนำมาวิเคราะห์และพัฒนาในการ support ในลำดับต่อไปค่ะ โอเคต่อมาขอพูดถึงเรื่อง priority นะคะ ครั้งแรกระบบจะเป็น low เนาะคือ ลำดับความเร่งด่วนในการแก้ปัญหานะคะ ในเมื่อกรณีที่ว่า support นะคะ หยิบเคสไปแก้ support ท่านใดหยิบเคสไปแก้นะคะ จะเปลี่ยนนะคะในส่วน priority เป็นอะไรบ้างนะคะ การลำดับความเร่งด่วนในการแก้ปัญหานะคะ ในกรณีที่ high นะคะ level ที่ 1 นะคะ high นะคะ ในกรณีที่ว่าเป็น production down นะคะ user ไม่สามารถใช้งานระบบ SunSystems นะคะ ได้เลยนะคะ เราจะเป็น priority ที่ด่วนที่สุดนะคะ ทางเรานะคะจะติดต่อลูกค้ากลับภายใน 1 ชั่วโมงค่ะ โดยผ่านทางโทรศัพท์เลเวลที่ 2 นะคะ ก็คือ medium นะคะ คือปัญหาที่ไม่มีการเร่งด่วนมากนะคะ สามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนะคะ อย่างเช่น ผลลัพธ์ออกไม่ถูกต้องนะคะทำฟังก์ชันบางฟังก์ชันไม่ได้นะคะ allocation in progress นะคะ หรือว่า not in use นะคะทางเราจะติดต่อกลับลูกค้าไปในวันเดียวกับที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาค่ะ ในกรณีที่ low นะคะ ปัญหาที่กระทบกระเทือนธุรกิจน้อยที่สุดนะคะ ไม่ต้องการการแก้ไขนะคะ อย่างเช่น สอบถามการทำงานนะคะการเดินบัญชีนะคะ ขอคู่มือนะคะ หรือว่าให้ทีม support นะคะ ประสานงานกับทีมอื่นนะคะ ตอนนี้เราถือว่าเป็น level low นะคะขอกลับมาที่ year end closing นะคะทำไมเราจะต้องทำ year end closing นะคะ เมื่อเรา run trial balance นะคะ ใน period แรกของปีนะคะ จะพบว่ารายการไม่ได้ balance นะคะทำให้เราต้องทำ year end closing เพื่อปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ เข้ากำไรสะสม อันนี้นะคะจะเป็น flow นะคะของการทำ year end closing นะคะตามที่ชี้นะคะอันดับที่1นะคะ ให้ print ระบบให้ print trial balance นะคะ ใน period แรกของปีนั้นๆนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเราต้องการปิด period ปี 2020 นะคะ period แรกก็ต้องเป็น 01/2021 นะคะตัวต่อมานะคะ หลังจาก print เสร็จนะคะ ระบบนะคะในบรรทัดสุดท้ายของหน้ากระดาษนะคะ จะเขียนว่า total prior year net profit นะคะ เป็นตัวเลขเท่าไหร่นะคะ เป็นกำไรหรือขาดทุนนะคะ ให้ record เอาไว้นะคะ หรือจด record เอาไว้หรือปริ้นหน้าสุดท้ายก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะทางเราจะให้ตรวจสอบอีกอย่างหนึ่งว่าโอเค คุณได้มีการสร้างรหัสบัญชีว่า price profit and loss หรือยังนะคะ ถ้ายังก็ให้สร้างเนาะต่อมานะคะ ในส่วนของ chart account เหมือนกันอีกบัญชีหนึ่งที่เราจะให้ลูกค้าเช็คนะคะ บัญชีที่ชื่อบอกว่า retained earning นะคะ กลับมาที่ flow นะคะ หลังจาก print trial balance เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพบว่ารายการนะคะใน trial balance มันบรรทัดล่างสุดนะคะ ได้กำไรหรือขาดทุนนะคะ กรณีที่ว่าดำเนินนั้นได้กำไรนะคะ yes เนาะก็คือกำไรนะคะ เราจะบันทึกบัญชีว่าเดบิตนะคะ prior year net profit นะคะ credit นะคะ retained earning กลับกันค่ะ ในกรณีที่ว่าเราขาดทุนนะคะ เราจะบันทึกบัญชีว่าเดบิตนะคะ retained earning เนาะ credit นะคะ prior year net profit ต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องของ exercise นะคะ วิธีการทำ year end closing นะคะ เพื่อ transfer นะคะ เพื่อ transfer รายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสมนะคะ โอเค อันดับที่1นะคะ เข้าไปที่หน้าจอ LES นะคะ หรือ Ledger Setup นะคะ ในส่วนของ Sun 4 เนาะ พอดีว่าลูกค้าในที่นี้ค่ะ จะมี Sun เวอร์ชัน4 ด้วยนะคะ ในส่วน Sun เวอร์ชัน4 นะคะ ก็คือค่า LD นะคะ Ledger Definition นะคะ Current period นะคะ อย่างเช่นตอนนี้สมมติว่าเราเป็น current period 12/2020 นะคะ Open period นะคะ เป็น period 12/2020 นะคะ ส่วน to นะคะ ก็เป็น period 01/2021 ค่ะ บางลูกค้านะคะอาจจะมีการกำหนดวันที่ด้วยนะคะ ก็คือ open date เนาะใส่เป็นวันที่ 2020 นะคะ ส่วน to นะคะ ให้ใส่เป็นวันที่ 31 นะคะ 31/12/2021 ด้วยนะคะ สมมติหน้าจอเมื่อกี้ค่ะหน้าจอ LES นะคะเราบอกว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยน period เนาะเราต้องทำงานอย่างอื่นก่อนนะคะ เรายังไม่ปิดเนาะเราก็ทำการปิดเรามีวิธีแบบหนึ่งนะคะ ที่จะแก้เรื่อง change period นะคะ มีสองมีก็คือให้เข้าไปที่ CPD นะคะ คือ change period หรือ CD นะคะ คือ change period ใน Sun Version 4 นะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราไปเปลี่ยนในคำว่า financial current period นะคะ เป็น period 01/21 นะคะ เมื่อเรากดโอเคนะคะ ระบบจะถามว่านะคะ current period เนี่ย amend ไหมนะคะ ถ้าคุณ amend นะคะใน current period แก้ให้เป็น period 01/2021 ค่ะ การ print trial balance นะคะ ตาม flow เนาะตาม flow ครั้งแรกก็คือ print trial balance นะคะ เมื่อเรา print trial balance นะคะ ให้เลือก selection by นะคะ ให้เป็น accounting period นะคะ ส่วนใน accounting period นะคะ ก็คือเลือก period แรกของปี ก็คืออย่างในที่นี้นะคะ ก็คือ period 01/2021 นะคะ ต่อมาในช่อง value basis นะคะ ให้เลือกเป็น base currency นะคะ ต่อมาคำว่า summarize นะคะ summarize ตรงนี้ค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ก็คือ summarize debitor นะคะ summarize creditor นะคะ และ summarize client นะคะ ถ้า no หมายความว่าเราจะแตกลูกหนี้เจ้าหนี้ทั้งหมดนะคะ แตก detail ออกมานะคะ แต่ในกรณีที่เราตอบ yes นะคะ ระบบจะ summarize ให้ 1 บรรทัด อย่างเช่น debitor 1 บรรทัดนะคะ creditor 1 บรรทัด แล้วก็ client อีก 1 บรรทัด ต่อมานะคะคำว่า selection transaction ในที่นี้ค่ะ คือเราต้องการให้เลือกทุก transaction นะคะคำว่า selection transaction include all ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ นะคะโอเคตอน in allocation select คำว่า include all นะคะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะใน trial balance นะคะจะรวมทุกอันนะคะ unallocate only นะคะ allocation only หรือ paid only นะคะ รวมทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นเรากดโอเค เรากด print เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะสวิตช์มาอีกหน้าหนึ่งนะคะ ให้เรา view หรือ print report นะคะเราตอบโอเคนะคะ ระบบก็จะโชว์หน้าจอของ trial balance นะคะ หน้าสุดท้ายนะคะ สังเกตว่าคำว่า prior year profit and loss นะคะ จะมีจำนวนเงินอยู่ ซึ่งทำให้ยอด trial balance ไม่ balance กันนะคะ คุณจด record นี้เอาไว้ก็ได้ หรือนะคะ คุณปริ้นหน้าสุดท้ายเก็บไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อนำไปปิดบัญชี โอเค เมื่อกี้ตาม flow เนาะเราบอกว่าให้คุณไปตรวจสอบนะคะ ว่ามีการบันทึกมีการสร้างรหัสบัญชีคำว่า prior year net profit หรือยังนะคะ ถ้ายังนะคะให้ไปสร้างนะคะ โดยบัญชีนี้ค่ะจะต้องอยู่เลนส์ไกลๆนะคะ ที่ report ต่างๆนะคะ ไม่สามารถที่จะเห็นได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้อยู่นอกเหนือจาก report นะคะ ต่อมากำหนด account type นะคะ ให้เป็น P&L อีกหนึ่งบัญชีที่จะให้เข้าไปตรวจสอบนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ให้ไป create นะคะ บัญชีที่เขียนว่า retained earning นะคะ ในส่วนนี้ค่ะบัญชี retained earning นะคะ account type นะคะ ก็คือ balance sheet นะคะ ถ้ากรณีที่ว่ายังไม่ได้ create ก็ให้ไป create บัญชีนี้นะคะ การบันทึกบัญชีนะคะ ก็ผ่านนะคะ Ledger Entry นะคะ หรือในส่วนของ Sun Version เก่าอะค่ะ จะเขียนว่า JE เนาะนั่น NC นะคะ หรือว่าบางบริษัทลูกค้าค่ะ ยิง template จาก Vision มาก็ได้ค่ะ ยิง template เข้ามานะคะ ระบบก็จะบันทึกมาบัญชีให้เหมือนกันนะคะ ในที่นี้นะคะ กรณีเราปิดบัญชีในปี12 2020 นะคะ แล้วก็ transaction date นะคะ เป็นวันที่ 30/12/2020 นะคะ ในกรณีที่เราได้กำไรนะคะ เราจะเดบิตว่า prior year net profit นะคะ เครดิตด้วย retained earning นะคะ กลับกันนะคะ ในกรณีที่เราขาดทุนนะคะ เราจะเดบิตด้วย retained earning นะคะ และเครดิตด้วย prior year net profit ค่ะ ลูกค้าบางท่านนะคะ อาจจะปิดนะคะ รายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ เข้ากำไรสะสมนะคะ ก็คือปิดทุกบัญชีที่เป็นหมวดรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสมนะคะ ใน period 13 ก็ได้ค่ะ กรณีที่ลูกค้านะคะ ติดปัญหานะคะ เรื่องของ Year End Closing นะคะรบกวนส่งข้อมูลมาที่ทีม Support นะคะ โดยขอข้อมูลดังนี้คือค่ะ คือ1นะคะ LES คือ Ledger Entry นะคะ Ledger Setup นะคะ อันที่2นะคะ ก็คือหน้า Trial Balance เนาะ อันที่3นะคะ ก็คือใช้เขาเนาะสองบัญชีนะคะ บัญชี Prior Year Net Profit นะคะ and Loss แล้วก็ Retained Earning ค่ะสำหรับในเรื่องของ Year End Closing นะคะ ก็จะจบประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะขอเชิญคุณอมรทิพย์นะคะ เพื่อจะคุยเกี่ยวกับเรื่อง Sun Version 6.4 ค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ